สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุดาวรรณยนยง ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ชื่อหน่วยการเรียนรู้คำสันธานสะพานเชื่อมประโยค เรื่องลักษณะของคำสันธาน ให้นักเรียนสังเกตข้อความ2ข้อความต่อไปนี้ ข้อความที่ 1 ได้แก่ น้ำท่วมถนนหลายสาย และข้อความที่ 2 คือ ฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ นักเรียนลองอ่านประโยคทั้งสองประโยคนี้พร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ลองสังเกตดูสิคะว่า ประโยคทั้งสองประโยคเป็นเรื่องราวเดียวกันหรือไม่ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเรื่องราวเดียวกัน แล้วประโยคทั้งสองประโยคมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ ประโยคทั้งสองประโยคมีความสัมพันธ์กันก็คือ มีความเป็นเหตุเป็นผลกัน ระหว่างฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมถนน นักเรียนลองคิดดูซิว่าคำที่จะมาเชื่อมความสัมพันธ์กันให้ต่อเนื่องชัดเจนยิ่งขึ้น เราควรจะใช้คำว่าอะไรดีคะ อ๋อ เราควรจะใช้คำว่าเพราะอยู่หน้าประโยคที่2อันเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมถนนนั่นเอง เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะจากประโยคน้ำท่วมถนนหลายสาย ฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ เราจะใช้คำว่าเพราะเป็นคำเชื่อมประโยค จะได้ประโยคดังนี้ น้ำท่วมถนนหลายสาย เพราะฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ แต่ถ้าหากเราไม่ใช้คำว่าเพราะเชื่อมประโยคข้างต้น จะใช้คำอื่นๆมาแทนเพราะโดยให้มีความหมายคงเดิมได้หรือไม่นะคำตอบก็คือ ได้นั่นเองค่ะ เราจะสามารถใช้คำว่าเนื่องจาก เนื่องด้วย เพราะว่ามาแทนคำว่าเพราะ โดยให้มีความหมายคงเดิม ตัวอย่างประโยคเช่น น้ำท่วมถนนหลายสาย เนื่องจากฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ น้ำท่วมถนนหลายสาย เนื่องด้วย ฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ น้ำท่วมถนนหลายสาย เพราะว่าฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ เห็นไหมล่ะคะว่าคำว่าเนื่องจาก เนื่องด้วย เพราะว่า สามารถมาแทนคำว่าเพราะ โดยไม่ทำให้ความหมายนั้นเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะแต่ถ้าจะกล่าวประโยคที่2ประโยคที่เป็นเหตุให้เกิดผลในประโยคที่1ขึ้นมาก่อน ควรจะใช้คำเชื่อมว่าอะไรดีนะ คำตอบก็คือใช้คำว่า เพราะ จึง จน มาเชื่อมประโยคทั้งสองนั่นเองค่ะ เราลองมาดูประโยคตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ ประโยคที่1ฝนตกหนักเมื่อตอนเช้า จนทำให้น้ำท่วมถนนหลายสาย ประโยคที่2ฝนตกหนักเมื่อตอนเช้า น้ำจึงท่วมถนนหลายสาย ประโยคที่3ฝนตกหนักเมื่อตอนเช้า ดังนั้นน้ำจึงท่วมถนนหลายสาย เห็นไหมล่ะคะว่าคำเหล่านี้สามารถแทนคำว่าเพราะ โดยที่ไม่ทำให้ข้อความนั้นมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตข้อความอีกครั้งนะคะ โดยข้อความมีดังต่อไปนี้ น้องของเธอชอบร้องเพลง และน้องของฉัน นักเรียนลองอ่านข้อความนี้พร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตใจความทั้งสองประโยค แล้วตอบคำถามดังนี้ค่ะ ข้อที่1ประโยคทั้งสองมีความสมบูรณ์หรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะเราไม่ทราบว่าน้องของฉันทำอะไรหรือชอบอะไร คำถามข้อที่2ถ้าจะให้สมบูรณ์หรือมีใจความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน เราควรใช้คำว่าอะไรมาเชื่อมประโยค คำตอบก็คือ เราจะใช้คำว่าและมาเชื่อมประโยคเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นคำว่าเพราะและเป็นคำสันธาน แต่ยังมีคำอื่นๆที่เป็นคำสันธาน ได้แก่คำว่า เนื่องจาก เนื่องด้วย จน จึง ดังนั้นจึง ดังที่เราได้เรียนมาข้างต้นแล้วนะคะ มาถึงช่วงสรุปกิจกรรมกันแล้วนะคะ ช้างมีรูปร่างสูงใหญ่ แมวมีรูปร่างเล็ก นักเรียนคิดว่าคำเชื่อมที่จะเติมระหว่างข้อความทั้งสอง ควรเป็นคำใดและเพราะอะไร คำตอบก็คือ เราจะใช้คำว่าแต่เป็นคำเชื่อม เพราะสัตว์ทั้งสองมีรูปร่างที่แตกต่างกัน จะได้ประโยคที่ว่า ช้างมีรูปร่างสูงใหญ่ แต่แมวมีรูปร่างเล็ก คำว่าแต่เป็นคำสันธานที่มีใจความขัดแย้งกัน ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำสันธาน ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ